สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะคะ คุณได้ The Moon นะคะ ส่วนเขาเป็นหกถ้วยนะคะ เอาวันนี้นะคะสำหรับใครที่มีปัญหานะคะ กับคนรักนะคะ อาจจะห่างกันไปแล้ว หรือว่าเลิกรากันไปแล้วนะคะ มีโอกาสที่คนรักเก่าของคุณจะกลับเข้ามานะ เขาเป็นหกถ้วยอะนะคะ เขายังรู้สึกดีๆกับคุณนะคะ แล้วก็คิดถึงคุณมาก อยากจะกลับเข้ามาหาคุณ คุณได้ The Moon มีมองว่าช่วงเวลาที่คุณไม่มีเขาหรือว่าห่างจากเขาเนี่ย คุณไม่มีความสุขนะคะ เป็นช่วงเวลาที่มันมืดมนนะ ดังนั้นเนี่ยการที่เขากลับเข้ามาง้อไม่มองว่าคุณจะให้โอกาสนะคะ พลังงานที่ได้มาอีกสองใบนั้นดีมากๆ มี soulmate แล้วก็มี romance ต่างคนต่างใจตรงกันยังรักกันอยู่มาก แล้วก็มีพลังงานเนื้อคู่ด้วยก็ขึ้นมาตอกย้ำนั่นแหละว่าทำไมถึงยังตัดกันไม่ขาดนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่คนรักกลับมาง้อในวันนี้ก็สามารถที่จะเคลียร์ใจกันได้นะคะ ให้โอกาสได้เขามีความจริงใจนะคะ แล้วก็ความรักที่เคยมีให้คุณก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ